ทุกคนสวัสดีครับเราอยู่ที่กันตัง at กันตังลอฟเทลเรายังไม่ไปด้านนี้เนาะด้านนี้มีอะไรยังไม่เคยไปทุกคนเดี๋ยวมีโอกาสนะแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวเราจะไปร้านสบายสบาย ว้ายร้านสบายสบายสี่แยกตรงนี้ค่ะทุกคน สี่แยกตรงนี้นะปกติเราจะเลี้ยวซ้ายจำได้ไหม เลี้ยวซ้ายไป ริมแม่น้ำถูกไหมริมแม่น้ำตรังแล้วก็จะเจอศาลทับทิมเจ้าแม่ทับทิมแต่เดี๋ยวเราจะเลยสี่แยกนี้ไปแล้วจะไปเลี้ยวข้างหน้าบ้างนะฮะทุกคน แล้วก็จำได้ไหมขวามือเราไปต้นยางพาราต้นแรกแล้วก็ที่ตรงนั้นเนี่ยเยื้องๆเขาบอกว่าจะมีวัดตรังคภูมิพุทธาวาสยังไม่ได้ไปพรุ่งนี้อาจจะไปทุกคนต้องบอกอาจจะก่อนเพราะว่าวางแผนเอาไว้อาจจะไปบ่อน้ำร้อนจังหวัดกันตังที่ดังมากๆนะฮะทุกคนนี่ฮะเดี๋ยวเราจะตรงไปนะแต่เราลองจอดเลี้ยวตรงนี้ก่อน เพื่อจะข้ามทางม้าลายอ่ะเลี้ยวแบบนี้เลยทุกคน เราจะไม่ไปทางซ้ายเราจอดตรงนี้เพื่อที่จะ ตรงไป นี่ฮะ ตรงนี้ ที่ตรงไปบ่อน้ำร้อน ไม่ใช่สิบ่อน้ำหลุมพีแล้วก็ต้นยางพาราต้นแรกแล้วก็ขึ้นควนตำหนักจันทร์จำได้ไหมฮะเราขึ้นควนตำหนักจันทร์เมื่อวาน แต่ตอนนี้เราจะกำลังจะมุ่งหน้า สี่แยกตรงนี้ และ เราจะปั่น อ่ะไป ตรงมาแบบนี้นะฮะสีฟ้าฟ้านี่ไง ที่ไปบ้านพญารัศดาได้ตรงซอยข้างหน้าขวามือนะครับ ที่ซ้ายมือจะเป็นหน้าโรงเรียนขายของกิน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ ต้นตะบองเพชรถ้าเกิดใครดูทุกคลิปจะติดตามได้เลยเพลินๆว่าเมืองกันตังน่าอยู่น่าเที่ยวและมีอะไรอีกเยอะค่ะที่ควรจะใช้เวลาไม่ใช่แบบไปแป๊บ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 ใช่ไหมอย่างเมื่อวานเราไปควนตำหนักจันมาเราก็รอแป๊บขึ้นแป๊บหนึ่งเพราะไปซะเย็นแล้วทุกคน เนี่ยรถไฟจากตรงนี้ไปห้าร้อยเมตรเองทุกคน ตรงไปข้างหน้านี่ค่ะ อันนี้เป็นบ้านพญารัศดาเข้าไปอีกนะฮะ เลยสีฟ้าฟ้าไปเขาจะเป็นประตูทางเข้าพิพิธภัณฑ์พญารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีทุกคนเจ้าเมืองตรังคนแรกที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาทางด้านเกษตรคมนาคมกสิกรรมในจังหวัดตรังแล้วก็กันตังที่นี่ด้วยแล้วก็ท่านก็เมื่อก่อนเนี่ยเมืองตรังอยู่ที่นี่ไงก็เลยมีเป็นจวนผู้ว่าท่านก็อยู่ที่นี่พักที่นี่เลย นะฮะ นี่ฮะบรรยากาศเมืองหอมแกงมากเลยตอนเย็นๆ เดี๋ยวเราจะไปร้านสบายๆริมแม่น้ำตรังแต่ว่าจะเลี้ยวข้างหน้าก็ได้ จะมีทางเลี้ยวหลายทาง จะเลยกันตังท่าเรือกันตังไปนี่ก็เข้าซอยได้ค่ะทุกคนทะลุกันหมดเลยเป็นเมืองที่แบบว่า น่ารักอะฮะ นะฮะ ข้างหน้าถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาไปใช่ไหมก็จะเป็น Tropical Cafe ว้ายมีขนมจีนด้วยทุกคน ขนมจีนน่าทานมากตอนเย็นๆ เห็นไหมพอเราเดินมาก็จะเจอถนนแบบ Chinese Portuguese ทุกคนนี่ค่ะ เป็นตึกเก่าโบราณนี่ค่ะ
ชำระเกินวันที่กำหนดไว้ในหนังสือแจ้งเตือน
สวยมาก
เงินเพิ่มร้อยละหนึ่งของค่าภาษีต่อ
นะฮะแล้วก็เลี้ยวขวาข้างหน้านี้แหละ รถไฟกันตังแล้วก็ Tropical Cafe แต่เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ที่เรามากินผักบุ้งไต่ราวเมื่อเช้าจำได้ไหมล่ะ
และพัฒนารายได้ สอบถามได้ผ่านที่หมายเลขนะคะ
ตึกสวยเนาะ
ศูนย์เจ็ดห้า
นี่ฮะ Chinese Portuguese ใช่ไหมเขาเรียก
สองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ง
เรียกถูกไหม
บวกต่อที่ห้อง
อ่านี่คือถนน
ใหญ่นะคะ และศูนย์
ที่จะมาโลตัสเพิ่งเปิดเมื่อเดือนมิถุนายนนี่เองนะฮะโลตัส แล้วก็ ติดกับโลตัสเนี่ยเขากำลังโดนไล่ที่เป็นร้าน ชาถุงทุกคน ถุงชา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 ติ่มซำค่ะติดกับออมสินเลยจะเป็นถุงชาติ่มซำนะฮะจะมีเอ่อขนมจีบทอดเออเราไม่เคยกินขนมจีบทอดที่นี่ก็มีปลาทิพย์ปอเปี๊ยะทอดซาลาเปาทอดติดกับกันตังกิฟต์ช็อปเนี่ยทุกคนเนี่ยฮะถุงชามีผักบุ้งไต่ราวมีพันกุ้งโจ๊กก๋วยเตี๋ยวนะฮะอาหารตามสั่งก็มีทุกคนนี่ฮะเพิ่งเปิดวันที่ยี่สิบมิยอนี่เองแล้วก็พอ โลตัสมาเปิดเจ้าของที่เขาจะไล่ที่ฮะให้ร้านถุงชาออกไปจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้สองเดือนประมาณนี้ยื่นโนติสเขาก็ถือว่าเป็นทำเลทองเพิ่มขึ้นเขาก็เลยอยากจะใช้ สร้างเป็นที่ทำร้านค้าของตัวเองก็เลยให้ร้านถุงทองกำลังหาร้านทำเลทองใหม่อยู่ว่าจะไปที่ไหน เนี่ยเราก็ปั่นไปเรื่อยๆข้างหน้าก็จะเป็นท่าเรือกันตังถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปศาลเจ้าแม่ทับทิมไงฮะ แต่เราจะเลี้ยวขวานะคราวนี้เลี้ยวขวาจากสี่แยกท่าเรือกันตังนะสามแยกสิเนาะเออมันแค่เป็นสามแยกเองข้างหน้าเนี่ย แล้วก็จะมีห้างสหมิตร กันตัง วันนี้นอนหาทุกคนว่าจะไปวัดตังกภูมิตั้งแต่เที่ยงแล้วแต่ปรากฏปวดหัวมันดูเหมือนกับ นอนดึกหลายคืนแล้วก็ หลับลึกได้สนิทเหมือนกันแต่รู้สึกเหมือนไม่ไม่ไม่ค่อยจะ ออกกระปี้กระเป๋า แต่ ต้องมาร้านสบายๆให้ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะกลับแล้ว แต่พรุ่งนี้วางแผนเอาไว้ว่าจะเอามอเตอร์ไซค์หรือจักรยานของโรงแรมอะนะฮะ ไปชมเมืองฝั่งบ่อน้ำร้อน มาทั้งทีก็ต้องเก็บบรรยากาศบ่อน้ำร้อนซึ่งหายากนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับบ่อน้ำร้อนที่จะมา ง่ายๆที่ไหนก็ตามบ่อน้ำร้อนมีแสดงว่าธรณีวิทยานี่มีความเป็นน่าสนใจ นี่จ้า อีท็อปเจริญนี่มาทุกจังหวัดทุกตำบลเลยเนาะ รวยมากหรือไงเปิดได้ทุกสาขา นี่ฮะ ท่าเรือกันตังเห็นหรือยัง ท้ายมือก็จะมีประภาคารขายทุเรียนบ้านตอนเย็นๆก็ถ้าทุกวันอาทิตย์ก็จะมีถนนคนเดินทุกวันอาทิตย์เอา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 ก็จะเป็นอย่างเงี้ยที่จะชนกันมึงก็ไม่ไปกูก็ไม่ไป แต่ที่นี่โชคดีค่ะทุกคนครับ ไม่ค่อยมีรถเยอะ รถรถไม่เยอะ เนี่ยแม่น้ำตรังกำลังก่อสร้างปรับทัศนียภาพ อ่าเลี้ยวขวาแล้วนะ เมื่อวานเราเลี้ยวซ้ายจำได้ไหมเมื่อเช้าเราก็เลี้ยวซ้าย เราจะเลี้ยวขวา คนก็จะมองเราฮะเห็นไหมฮะขนาดคนน้อยๆเขายังมองเราเลยว่าเราถ่ายอะไรจ้าอะไรประมาณนี้ฮะ อ่ะไปร้านสบายๆตรงไปเลยนะคลิป riding ไปเลย อ๋อมีเรือเดินสมุทรทุกคนนี่ ไหนอะนี่ร้านอ๋อนี่ทางการทหารไทยก็มีนะอุ้ยตึกนี้สวย ตึก Chinese Portuguese นี่อีกตึกหนึ่งที่อยู่ในแผนที่ท่องเที่ยวของศาลเจ้าแม่ทับทิมนะฮะ นี่ รถไฟก็เข้าทางนี้ได้ รถไฟกันตังก็เข้าช่องนี้ได้โอ้ยเข้าได้หลายทางนะฮะ รถไฟกันตัง ตลาดสดก็เข้าได้หลายทาง หาร้านสบายๆให้เจอก่อน นี่ต้นสีตรังทุกคน นี่ก็ใช่ เนี่ยต้นสีตรังใบจะฝอยๆๆเหมือนใบเฟิร์น ข้าราชการคือดวงตาประชาชนคือดวงใจเขาบอกที่นี่นะ นี่ฮะ
เช่นกันนะคะ
ต้นไม้อันนี้ต้นทองอุไรไม่เกี่ยวต้นไม้ประจำจังหวัดตรังก็สีตรังนี่แหละนะครับแล้วก็สัตว์ประจำจังหวัดก็คือปลาพยูนนะฮะทุกคนจ๋าเรากำลังหาร้านสบายๆร้านที่ปังริมแม่น้ำตรังไม่ไกลจากใจกลางเมือง ของจังหวัดกันตังนะฮะทุกคนว้ายนั่นไงป้ายสบายๆเราเจอแล้ว เป็นถนนริมแม่น้ำตรังเลยนะฮะ นี่สบายสบาย ถึงแล้ว อ่าทุกคนถึงแล้วฮะเลิศมากนี่ฮะ ว้าเป็น street art ทุกคนจ๋า ครั้งแรกในชีวิตรถมาอุ้ยริมแม่น้ำตรังสวยมากทุกคน ไว้เจ้าที่ด้วยนะฮะทุกคน ว้ายางพาราทุกคนสวยมาก นี่ฮะก็ยาวไปอยู่ข้างในเลยนะฮะ มีห้องแอร์ข้างหน้าข้างในจะเป็นริมแม่น้ำแบบ สดๆเลยค่ะรถมาก โอ้ยสุดยอดทุกคน มีแม่น้ำตรังอยู่ข้างหน้า อ่าทุกคนพระอาทิตย์ตกดินค่ะทุกคนดูสิ โอ้ยเมนูเยอะมากชั้นสองก็มีนะ อ๋อไปชั้นสองดีกว่าไป ทุกคน ชั้นสอง โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ อ๋อสวยเนาะ ต้องมาตอนพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้ฮะทุกคน ท่าเรือเอาเราข้ามฟากไปฝั่งนู้นที่บอกไปบ่อน้ำร้อนได้ไง นะฮะ